เขาจะรวมหัวกันรังแก
อาการทีวีเครื่องนี้นะครับนะ
มันเป็นธรรมชาติของคน
เอ่อเป็นที่ หนึ่งครับสวิตช์มีปัญหานะ แล้วก็สองต่อมานี่ก็คือภาพมันล้นจอนั่นเพื่อนนะภาพมันล้นจอ เดี๋ยวกด info info จากดาวเทียมเลยเห็นไหมล้นมากเลยเห็นไหม โอ้ โอ้โหทำไมมันสุดยอดอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมล้นมากเลยเนี่ย โอ้โห หน้านางเอกนี่เปเล็ดเป็ดเลยปกติมันจะหน้าคมนะหัวว่ามันเอเลี่ยนนะโอ เคครับ อ่า LG นะ ยี่สิบเก้า เอฟ ดี หนึ่ง อาร์ จี นะ ยี่สิบเก้า นิ้วเครื่องนี้เก่าแล้วล่ะ จากด้านหลังเป็นอย่างนี้นะ ในส่วนนี้นะเพื่อนนะน่าจะมีการเปลี่ยน แล้วก็มีการซ่อม เมื่อไม่นานมานี้นะครับ มีการมีไฟแบก มีฮอ มีซี สิบกุมภาหกห้าใช่ไหม นะครับ นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ยี่สิบหกมีนา หกห้าครับ ไม่ไม่นานนี้แหละครับ ภายในเป็นแบบนี้สวยงามมากฝนไม่มีเลย เนื่องจากว่ามีการทำความสะอาดและก็การซ่อมแซมไปก่อนหน้านี้ ในส่วนของ ฮันเตอร์ฮอลอยู่ตรงนี้ สุดยอดมาก โอ้มันไม่ใช่เครื่องเสียปกตินะมันเป็นการเปลี่ยนไฟแบก อืมอะไรเนี่ยฮะ เขาสิสอมยังไงระบาดนี่พี่น้องเอ้ยเนี่ยแนวใดระบาดนี่ค่อยนี่ฮะ ปาดเถอะ โอ้สุดยอดมาก โอ้ ก็คงจะต้องไปดูในส่วนอะไรต่อละไฟแบกมันไม่ใช่มั้งเนี่ย น่าจะเป็นเบอร์นี้ใช่ไหมนะครับถ้าเป็นไฟแบกเบอร์เดิมตัวนี้จะเป็นไฟแบกเบอร์แทนใช่ไหมครับ หกหนึ่งเจ็ดสี่ วี ห้าศูนย์ศูนย์สาม แอล มันมีปัญหาที่ไฟแบกใช่ไหมหรือว่าในส่วนของ C แดม หรือ อี ดับเบิลยู โอ้โห อะไรวะเนี่ย ผมก็งงนะครับแบบเนี้ย นะครับมีการเปลี่ยนไฟแบก แต่คิดซะเหลือเกินว่าไฟแบกมันก็คงจะแทนกันไม่ได้อย่างสมบูรณ์นะครับ มันต้องมีการแก้ไขในส่วนของวงจรพวกแดมพวก C แดมอะไรพวกนี้ C แดมตัวเดิมก็เป็นสองศูนย์สามนะครับ C แดมตัวนี้ก็ใส่มาอยู่สองศูนย์สาม ตัวเดิมๆมันจะเป็นออกสีน้ำตาลแบบเนี้ย แต่ตัวนี้น่าจะเป็นการเปลี่ยนใหม่มาใช่ไหม นะครับ ทีนี้ปัญหาของมันก็คือถ้าเราเปลี่ยนไฟแบกไปแล้ว C แดมตัวนี้จะต้องถูกเปลี่ยนค่า คือลดค่าตัวนี้ลงด้วยนะครับเพราะว่าการทำงานของเจ้าตัวไฟแบก การเหนี่ยวนำมันก็แตกต่างกันนะครับระหว่างเจ้าเบอร์เดิมเนี่ยเบอร์เดิมน่าจะเป็นเบอร์นี้ครับ นะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นเบอร์ เป็นเบอร์แทนนั่นแหละ ทีนี้ เดี๋ยวผมจะดำเนินการเปลี่ยน C นะครับ ในส่วนของตัวนี้ออกก่อน แล้วเราก็มาดูภาพกัน ว่ามันจะเป็นยังไงแบบไหนนะครับ เดี๋ยวนี้ภาพล้นจอมาก ล้นประมาณข้างละประมาณเกือบ น่าจะประมาณสักนิ้ว นิ้วกว่าๆสองนิ้วนะครับ ต่อข้างนะ ภาพมันยืดมากจนเกินไปล้นเลยนะครับ นี่ก็คือผลจากการเปลี่ยนไฟแบกนะเพื่อนๆ ไฟแบกมันไม่ค่อยตรงกันซะทีเดียว นะครับ นะครับ นี่ก็คือในส่วนของ C นะครับเพื่อนๆ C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  ตัวนี้ใส่มาในเครื่อง สองศูนย์สาม นะครับ ตัวที่ใส่เพื่อทดลองนี้ก็ หนึ่งแปดสาม นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ หนึ่งแปดสาม นะครับ ก็หวังว่า มันก็คงจะเล็กลงนะ นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมดูนะครับ C บางที เปลี่ยนไฟแบกแล้วภาพสัดส่วนอะไรไม่ได้ก็ดู C ตัวนี้แหละด้วยนะครับ สำหรับค่าตัวนี้ที่ใส่อยู่เพื่อทดลองนี้ หนึ่งแปดสาม หนึ่งพันหกร้อย โวลต์นะครับ หนึ่งแปดสาม หนึ่งพันหกร้อย โวลต์ เรามาดูกันครับเพื่อนๆครับ นี้ภาพมันก็เล็กลงได้นะครับ เปลี่ยน C ภาพก็เล็กลงได้ ส่วนจะมีพวกสีสันแล้วก็ไอ้พวกนี้มันไม่ค่อยได้นี่ ตัวนี้เห็นร่องรอยการถอดโยกถอดอะไรออกมานะ มันก็เลยต้องต้องใส่โยกเข้าไปใหม่ แล้วก็ปรับ เนี่ยเห็นไหม เห็นตรงขอบภาพตรงนี้ไหม ตรงคางตรงเนี่ยตรง นะครับ มันก็ต้องปรับตรงนั้นด้วยนะเพื่อนๆนะ ใช่ไหมครับ นี่ตาจะซ้อนกันคิ้วนี่หลายชั้นเลย ตรงนี้ต้องปรับ หลังด้วยนะ แต่ว่าเครื่องนี้มันปรับไม่ได้นะมันไม่มี มันเป็นหลายอย่างอยู่นะครับตัวนี้เนี่ย ภาพสีมันก็เป็นอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนโยกเปลี่ยนอะไรแล้วแกะโยกออกมาแล้วใส่เข้าไปใหม่นี่มันก็จะไม่ได้นะ แล้วใส่เข้าไปถ้าใส่เข้าไปไม่ตรงเนี่ย เราก็ล้างอย่างนี้มันก็ไม่ออกนะเห็นไหม ไม่ออกเห็นไหมครับ เพราะว่ามันอยู่ผิดตำแหน่งมัน เห็นไหมครับ ไม่ได้เลย เห็นไหม มันก็ยังจะคงอยู่อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ มันเป็นอย่างงี้นะ คือ ติดตั้งโยกไม่ได้ตำแหน่งมันนะนะ คือในส่วนของโยกนะครับ ที่มีการแกะ ต้องใส่เข้าไปเดี๋ยวต้องใส่ใหม่นะครับโยก ฝนก็ตกอีก โอ้ สุดยอดมากเลย อืม ก็โอเคแล้วนะ ภาพก็ไม่ล้นละ ถ่ายตรงๆก็ไม่ได้มันสั่น เออไม่สั่นละ เออ โอ้อา เออ นะครับ ก็โอเคแล้วล่ะ อืม ภาพก็ปรับแล้วล่ะ มันก็ จะโอเคนะครับ เปลี่ยน C นะ จาก สองศูนย์สาม ที่ค่าเดิมนั้นก็เปลี่ยนเป็น หนึ่งแปดสาม นะเพื่อนๆ แล้วภาพก็หดลงมา ก็เหลือปรับแต่งอีกนิดเดียวนะครับ ก็โอเค เล่าให้เพื่อนฟังนะครับ เปลี่ยน C ภาพหดลงมา ก็ปรับให้สีขี่กันหน่อยนึงก็ก็สวยขึ้นมานะครับ ก็เป็นแบบนี้ละนะถ่ายแล้วมันก็ เออนะ ต้องเอียงเอียงมุมอย่างเงี้ยมันถึงไม่ไม่สั่นนะทีวีอันนี้นะครับ ไม่เหมือนพวก แอล ซี ดี เพื่อนนะครับ หากมันล้นจอก็ในส่วนนี้ก็เป็นปัญหาได้ด้วยนะ เนี่ยอยู่ในเนี้ยเนี่ยเนี่ยตัวดำๆเนี่ย นี่นะครับ เพื่อนก็ดูด้วยนะครับ เผื่อเขาจะมีปัญหาด้วย ในกรณีที่ไม่ได้เปลี่ยนในส่วนของไฟแบ็ก นะครับ ก็คือดูอยู่ดีๆดีๆเนี่ย แล้วก็มันก็เปลี่ยนเป็นล้นจอก็นั่นแหละครับ ดูด้วย อืม นอกอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วก็มีแต่ลวดที่หนักนะครับ ตัวนี้ลวดหนัก ขนย้ายบางครั้งบางทีหลุดหายหักนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จำเป็นต้องมีนะครับ ตัวนี้ ดูด้วยนะครับ ก็น่าจะหมดแล้วผมไม่ได้ทำอย่างอื่นนะ ก็ลองเปลี่ยนแต่ซีนี้ลองดูนะครับ แล้วทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการต่อยอดแล้วทีนี้ ครับ ไม่เป็นงั้นนะครับอ่ะช่างวิทย์เรื่องทาคงต้องจากไปนะครับ สวัสดีครับ